ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชอบการสะสมหนังเก่าๆ ทั้งในรูปแบบวิดีโอ วี ซี ดี และ ดี วี ดี ก็กลับมาพบกับผมเนี่ยนะครับ กับนายเตยแนะนำหนังแผ่นนะครับ ก็ส่วนหนังแผ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ภาพยนตร์ที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของโลกภาพยนตร์ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ น่าหวาดกลัวและน่าสยองที่สุดนะครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า จับคนมาทำเชื้อโรคนะครับ จับคนมาทำเชื้อโรคนี่ออกฉายในประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทนนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ก็นำแสดงโดยหวังกังนะครับ ไทลองจินแล้วก็เจ๋อควานนะครับ กำกับโดยภูหมูตุนเฟยนะครับภูมิกับ หนังอื้อฉาวยุคเก้าสิบนะครับ เป็นภูมิกับหนังแนวว่าวิวแล้วก็หนังแนวสยองของฮ่องกงนะครับ นะ ก็กล่าวถึง เรื่องย่อคร่าวๆของจับคนมาทำเชื้อโรคนะครับ ก็พูดถึง ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ในปีคศหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับ ในช่วงที่ว่าฮ่องกงเอ้ย ในช่วงที่ว่าญี่ปุ่น บุกบุกยึดประเทศจีนนะครับก็ เหตุการณ์นี้ ก็ เอ่อ เกิดที่เป็นเรื่องจริงครับเกิดขึ้นที่มณฑลกวางตุ้งนะครับก็ ยุวชนทหารกลุ่มหนึ่งครับก็ ถูกเกณฑ์มาเป็นทหารที่ และถูกเป็นถูกเกณฑ์เป็นทหารแล้วก็ถูกส่งมาที่ ประเทศจีนนะครับมาที่กวางมณฑลกวางตุ้งนี่แล้วก็ เข้าไป ปฏิบัติงานและศึกษาดูงานที่ หน่วยฐานปฏิบัติการปฏิบัติการลับหน่วยหนึ่งนะครับใช้ชื่อหน่วยว่าเจ็ดสามหนึ่งนะครับ ซึ่งหน่วยเจ็ดสามหนึ่งนี่เป็นหน่วยทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นหน่วยที่ว่า ผลิตอาวุธชีวภาพอาวุธเชื้อโรคนะครับ สำหรับไว้ ทำลายประชาชนชาวจีนโดยเฉพาะนะครับคือพูดง่ายๆคือจะจะขวาดล้างจะ เหมือนเป็นการล้างเผ่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คนจีนนะครับให้หมดจากประเทศไปนะครับ ก็ซึ่งในหน่วยเจ็ดสามหนึ่งนี้ เหล่ายุวชนทหารนี่ก็ได้เจอการทดลองที่ สุดโหดสารพัดทุกรูปแบบนะครับ กับการทรมานมนุษย์ที่ว่า คนคนหนึ่งจะทำให้คนคนหนึ่งได้นะครับคือว่าทำแบบ ยิ่งกว่าเยี่ยงสัตว์อีกนะครับ เพราะว่า ครูฝึกเด็กเหล่านี้สอนให้ยุวชนเหล่านี้ให้รู้ว่า เฉลยชาวจีนพวกนี้นะครับไม่ใช่มนุษย์นะครับเป็นแค่ท่อนไม้ท่อนหนึ่งนะครับจะทุบตีหรือจะทำลายยังไงก็ได้นะครับ เป็นการ พูดแบบฝังหัวไว้นะครับ แล้วก็ เรื่องราวนั้นเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับจนแบบ เหล่ายุวชนนี่แทบจะรับไม่ได้นะครับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในค่ายนั้นนะครับ พวกเขาจะก่อนจะทำยังไงจะต่อต้าน พวกเขาจะยอมรับสภาพสิ่งโหดร้ายเหล่านี้ หรือว่าพวกเขาจะต่อต้านก็ โปรดไป ตามรับชมกันนะครับ กับภาพยนตร์สุดโหดเรื่องนี้ครับ จับคนมาทำเชื้อโรคนะครับ ก็ ขอบอกก่อนว่า จับคนมาทำเชื้อโรคนี่สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับ ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์นะครับ ในประวัติศาสตร์สงครามโลกนะครับ ก็ เป็น ภาพยนตร์เรื่องแรกที่บันทึกในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ที่ที่เข้ามาฉายในประเทศไทยนะครับ ก็คือ อ่า ตอนตอนหน้าโรงนี่ต้อง อติดคำเตือนนะครับ ทั้งทั้งทั้งหน้าทั้งหน้าโรงหนังแล้วก็โปสเตอร์ไปปิดทุกอย่างนะครับ ก็ต้องมีคำเตือนหมดนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นก็ไม่มีการจำกัดเรทคนดูนะครับ คือว่า ไม่ว่าเด็กผู้หญิง หรือว่าใครก็แล้วแต่เขาสามารถเข้าไปตีตั๋วไปชมได้นะครับ ก็ไม่มีเพิ่มไม่มีการจำกัดเรทแล้วก็ก็ต้องมีการขึ้นคำเตือนเอ่อ ที่หน้าโรงภาพยนตร์นะครับ เพราะว่า เอ่อในช่วงฉายขั้นทดลองนี่ก็ผลปรากฏว่าก็มี เอ่อเกิดปรากฏการณ์มากมายนะครับ ทั้งคนที่ว่า โอ้นางอาจเป็นลม เป็นลมสลบคาเก้าอี้นั่งนะครับ บางคนก็อาเจียนออกมาเลยนะครับ บางคนก็ดูหนังยังไม่ถึงไม่ทันถึงครึ่งเรื่องก็ วิ่งหนีออกมาเลยนะครับ แล้วว่าที่ว่าเลวร้ายสุดเลยคือ มีผู้หญิงตั้งครรภ์เข้าไปดูนะครับ แล้วก็เกิดปวดท้องครรภ์อย่างรุนแรงนะครับก็เลย ตอนรอบฉายจริงก็ต้องมีการออกคำเตือนนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนฝ่าฝืนเข้าไปดูนะครับ เพราะว่า เป็นหนังที่ว่า มีคนท้าทายกันนะครับ ว่าใครแน่ไม่แน่อ่าแน่ก็มาไปดูเข้าไปดูนะครับก็ต้องท้าทายครับ ก็ทำให้ ภาพยนตร์นี้ก็สร้างกำไรให้อย่างงามให้กับบริษัทนนทนันนะครับ เพราะว่าซื้อจัดจำหน่ายมาในราคาถูกนะครับ แต่ว่าพอ นำหนังเข้าโรงฉายจริงแล้วก็ทำอะไรในอย่างงดงามนะครับแบบว่า คาดไม่ถึงนะครับ ว่าหนังจะทำเงินทำ สร้างความฮือฮาในขนาดนี้ครับ เพราะว่าในช่วงนั้นก็ หนังสือพิมพ์นี่ออกข่าวรายวันนะครับ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับคือกับปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ เพราะว่า ในหนังเนี่ยปรากฏ ภาพความสยดสยองมากมายนะครับ ในการทรมาน เชลยชาวจีนนะครับ ทั้ง ฉากเด่นๆนะครับ ทั้ง เอามือไป แช่น้ำแข็งแล้วก็ เอามาแช่น้ำร้อนแล้วก็ถลกหนังออกนะครับ หรือว่าเอามือไปแช่เย็นแล้วก็เอาค้อนทุบจนมือหักหมดนะครับ หรือว่าเอาคนเข้าไปในห้องแรงดันสูงจน แรงดันถึงสุดขีดแล้วก็ อวัยวะภายในก็ไหลพุ่งทะลักออกมาจาก ทวารหนักนะครับ หรือก็ฉาก แมวตัวหนึ่งถูกหนูเป็นพันๆตัวรุมไล่กัดกินนะครับ และที่พีคสุดแล้วก็ที่พูดถึงกันมากที่สุดก็คือ ฉากผ่าเด็กใบ้นะครับ คือผ่าจับวางยาสลบก็ผ่าทั้งเป็นนะครับ ซึ่งฉากนี้นี่ครั้งแรกที่ผมดูกว่าเอ๊ะมันเหมือนจริงมากนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นนี่ ระบบการถ่ายทำนี่เอฟเฟกต์นี่คงจะสู้สมัยนี้ไม่ได้นะครับ คือเหมือนจริงมากทั้ง การฉากการผ่าเนื้อออกมาหรือว่าอวัยวะภายในนะครับมันเหมือนจริงมากนะครับ แล้วพอมารู้ทีหลังนี่มา search ดูใน Google พบว่า มันเป็นศพเด็กจริงๆนะครับ โดยผู้กำกับหมูตุนเฟยนี่ก็ ยอมรับว่า ฉากนี้นี่ไปถ่ายทำในที่ โรงพยาบาลเก็บ ในโรงในในห้องเก็บศพโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับที่มีศพเด็กอยู่นะครับ ก็ ให้หมอแต่งชุดเป็น หมอ ญี่ปุ่นแล้วก็มาผ่าศพเด็กคนนี้ให้ให้ชมกันนะครับ คือว่าถึงว่าเป็นฉากที่พีคที่สุดแล้วน่ากลัวน่าหวาดหวั่นที่สุดของหนังนี้นะครับ ก็ เตือนนะครับถึงว่าเป็นรูปแบบ วี ซี ดี แล้วก็ ถ้าใครนักสะสมท่านใดมีอยู่ในมือก็ อย่าเปิดให้ลูกเด็กเล็กแดงดูนะครับเพราะว่ามันมันไม่เหมาะมันไม่เหมาะกับ เด็กหรือว่าสตรีมีครรภ์นะครับอย่างคำเตือนที่ว่าขึ้น ที่หน้าโรงภาพยนตร์เหมือนสมัยก่อนนะครับ ถึงว่ามันในยุคนี้แล้วผมก็กลับมาดูอีกทีก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับ เป็นหนังที่ว่าต้องบอกเลยว่า ต้องจารึกในประวัติศาสตร์โลกนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงตัวแผ่นนะครับตัวแผ่น ดี วี ดี ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ครั้งแรกที่ผมเห็นก็จะจะเป็นรูปแบบ วี ซี ดี อ่าของค่าย อี วี เอส นะครับ อ่า แล้วถัดมาก็ เป็น วี ซี ดี ของค่าย อ่า เตียมอนนะครับแต่นั่นก็เปลี่ยนชื่อใหม่ครับเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรสักอย่างอะไรอะไรเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับ แล้วมานี่ที่ผมได้มาก็เป็นเวอร์ชั่น ดี วี ดี นะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้นี่ นี่ถ้าจะเปลี่ยนชื่ออีกอย่างนึงก็ ไม่รู้นะครับเป็นเรื่องจับคนมาทำเชื้อโรคนะครับเพราะว่า ไม่ ไม่มีเขาหนังเรื่องนี้แล้วนะครับเนี่ยฮะ ก็วันว่าสยองมากที่สุด อ่า คือไม่มีเขาไว้นะครับถือว่าภาพนี่ ที่ใช้ประกอบมาทำหน้าปกนี่ ไม่รู้เอาภาพมาจากไหนนะครับหรือว่าทำกราฟิกเองหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ คือว่าถ้าถ้าถ้าภาพที่ใช้ก็มันเป็นภาพเขียนนะครับภาพวาด ที่ติดหน้าโรงภาพยนตร์นะครับ อย่างนั้นก็จะสวยงามนะครับแต่ทีนี้ก็คงมี ค่ายที่ทำแผ่นก็คงจะไม่มีข้อมูลในมือนะครับ น่าจะ เป็นภาพประกอบที่ว่า ในเวอร์ชั่นของ ต่างประเทศของฮ่องกงหรือเปล่าจากต้นฉบับทางนู้นนะครับก็ไม่ไม่ทราบนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือ ก็เป็นงานอาร์ตดีนะครับเนี่ยฮะเป็นรูปแบบเป็นรูปทหารญี่ปุ่นยืนอยู่แล้วก็มีหัวกะโหลก อ่าแล้วก็มี เครื่องบินบินนะครับอ่าก็คือว่าก็เป็นงานอาร์ตนะครับแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจับคนมาทำเชื้อโรคมาทำทำถ้าเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนี่ก็จบเลยไม่มีทางรู้แน่ๆนะครับว่าเป็นเรื่องจับคนมาทำเชื้อโรคนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ อ่านี่ครับ ด้านหลังเอากันแบบง่ายๆนะครับอ่า เน้นงานอาร์ตล้วนๆนะครับ งานงานขาวดำนะครับด้านหลังนี่ก็เป็น ทหารใส่ชุดป้องกันเชื้อโรคนะครับแล้วก็ ใน ในตาสะท้อนแว่นก็มีรูป น่าจะเป็นชาวจีนครับถูกทดลองนะครับอย่างน่ากลัวนะครับนะฮะ ก็มี เรื่องย่อที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ รายละเอียดของแผ่นนะครับเอาแผ่นของ ค่ายนี้ก็น่าก็เป็นของ Magic Picture นะครับ Magic Picture ก็ ออกแผ่น ดี วี ดี หนังหลายเรื่องอยู่นะครับแต่ส่วนมาก Magic Picture นี่ทำแผ่นออกมาก็ เหมือนกับ รองรับ คือเป็นหนังลดลดราคานะครับ ในห้างนะครับ ในห้างต่างๆนะครับคือจะมีกระบะรถอยู่นะครับ ก็ประมาณประมาณว่าหนัง ดี วี ดี สามแผ่นร้อยอะไรพวกนี้ครับ ก็คือว่าเขาเขาจะไปเน้นรูปลักษณ์อะไรหวือหวามากมายนะครับก็คือว่า ทำมาอย่างง่ายๆนะครับ อ่า คือว่า ใช้ทุนใน ในการผลิตให้น้อยที่สุดนะครับ เป็นแผ่นแท้นะครับ ลิขสิทธิ์ เนี่ยมีตราประทับจาก กรมตรวจสอบภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ก็ ปกในก็ไม่ต้องไป นึกถึงว่าจะมี ปกในแถมมาให้นะครับ เพราะว่าก็บอกนะครับเป็นหนังลดราคานะครับก็ได้อย่างที่เห็นนี่นะครับ เพื่อเป็นแผ่นเปลือยๆเลยนะครับนะฮะไม่มีพลาสติกใสเลยนะครับ เป็นแผ่นพลาสติกสีดำเลยนะครับ คือทำมาโดยเฉพาะคือไม่ไม่มีไว้สำหรับให้ใส่ อาจจะมีอะไรง่ายๆก็มีแผ่น ปกในบางๆนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แต่นี่แผ่นของเมจิกนี่ก็เขาเขาจะมีแบบแบบนี้แบบหมดอย่างนี้หมดนะครับคือว่าแผ่นเปลือยสีดำนะครับมันมีปกใสข้างในนะครับ คือว่าสำหรับสำหรับใช้ ใช้ใส่แผ่นอย่างเดียวนะครับ ตัวแผ่น ดี วี ดี ก็ สกรีนสีสีนะครับ ก็ใช้ ใช้ภาพอ่าภาพเดียวกับปกหน้านะครับ นะฮะ คือก็ไม่เน้นข้อมูลอะไรมากนะครับ มีถ้ามีข้อมูล เขามีข้อมูลในมือเล็กๆน้อยๆก็ เอามาแค่นี้นะครับ นะฮะ ก็เป็นที่น่าเสียดายว่า ถ้าอย่างถ้าพูดถึงว่า คนที่ชอบหนังแนวนี้นะ จะพูดถึงความสวยงามแล้วก็ ก็ต้องนึกถึงค่ายแมงป่องนะครับ แต่แมงป่องรู้สึกว่า จะได้ลิขสิทธิ์ ภาคสองภาคเดียวนะครับ อ่าส่วนภาคสามส่วนภาคสามนี่แมงป่องก็ได้แต่ว่าเป็นที่ผมเห็นก็เป็นในเวอร์ชั่นม้วนวิดีโอเทปนะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้ว ก็ของแมงป่องรูปลักษณ์สวยงามนะครับแต่ก็ เสียงพากย์ก็เป็นทีมแมงป่องนะครับผมเคยดูอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่มีแผ่นเก็บสะสมนะครับ ส่วนเวอร์ชันนี้ก็ น่าจะเป็นทีมพากย์พันธมิตรนะครับ แต่ว่าถ้าเวอร์ชันที่พีคที่สุดก็เวอร์ชันที่ว่าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับก็โดยทีมพากย์เสียงเอกนะครับ แน่นอนฟ้านะครับแล้วก็ พากย์ได้ แต่ทรสฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีมพากย์เสียงเอกนะครับในยุคนั้นนะครับ สำหรับหนังติดตำนานเรื่องนี้นะครับ ความน่าหวาดกลัวน่าหวาดหวั่นนี่ก็ยังเป็นมรดกตกทอดไปจนจนจนถึงวันนี้นะครับถ้าใครที่เคยได้ดูนะครับกับหนังแนวตระกูลนี้นะครับ ก็ในยุคนึง ถ้าถ้าเรื่องแรกที่ เป็นหนังแนวสุดโหดสุดน่ากลัวก็ต้อง ในยุคแอบดูไปแนวใต้นะครับแอบแอบไปแนวใต้ภาคหนึ่งนี่ ก็ ครั้งแรกที่ฉายในบ้านเรา ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็ตอนนั้นก็ใช้ชื่อว่า แปลกยี่สิบห้านอนะครับ ในเครือ เอเพ็ก นะครับ ที่เข้าลงลงฉายนะครับ ก็ยังไม่เห็นมีคำเตือนหรือว่า อะไรหวือหวามากมายเท่ากับจับคนมาทำเชื้อโรคนะครับ เป็นหนังที่ฉายก่อนด้วยนะครับ และเป็นหนังที่น่ากลัวกว่าด้วย เพราะว่า หนังที่ว่า ฟุตเทจถ่ายทำมาจากเรื่องจริงครับ เรื่องจริงตายจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบมีหนังที่สร้างเองนะครับ หรือว่าการสื่อสารการตลาดอะไรก็ยังไม่ ทันสมัยเหมือนในยุคจับคนมาทำเชื้อโรคนะครับ เพราะในยุคคนจับคนมาทำเชื้อโรคในยุค เก้าสิบ นี่คนนี่ก็ จะเป็นที่นิยมที่จะเข้าไปดูหนังกันในโรงภาพยนตร์นะครับ จนเกิดปรากฏการณ์ที่เคยที่ว่าดังได้กล่าวมาด้วยครับในไว้ข้างต้นนะครับ ความน่ากลัวนี่ที่กาลเวลานี่ทำลายหนังเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ สำหรับนักสะสมท่านใด ที่ชอบหนังแนวนี้ก็ ไม่ควรพลาดที่ติดตามสะสมไว้นะครับ ทั้งสามภาคนะครับ ผมก็มีสะสมได้แค่ภาคเดียวนะครับ ภาคสองภาคสามก็ไม่มีนะครับ หาไม่ได้จริงๆนะครับ ฝากนักสะสมด้วยก็ถ้าชื่นชอบก็ไปหาสะสมได้ครับใน ตามเว็บไซต์ขายแผ่นหนังนะครับ เราไปหา สะสมกันไว้นะครับ โอเคครับ ข้อมูลได้ผิดพลาดหรือคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพขออภัยมาที่นี้นะครับ เพราะเป็นการด้นสด และไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับ ฝากช่วยให้กำลังใจช่องก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปหน้าหนังน้ำเตยจะมาแนะนำหนังดีๆเรื่องอะไรอีกก็โปรดช่วยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้หนังน้ำเตยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ